ตัว top ที่ควรมีเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ครับ ปิ้ง นี่ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วบางตัวเนี่ยก็เป็น สี่ ดาวหรือ ห้า ดาวเองนะคุณผู้ชม ซึ่งค่อนข้างเก่งแล้วคือทำให้เราไปด่านได้ไกลๆเลย ส่วนตัวต่อไปขอแนะนำใจร้อนนะครับ เป็น burst damage คือเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่งมากนะครับ รุกก็ได้รับก็ได้ เอ๊ะแปลกๆต่อไปเป็นเจเบโกเนียนะครับ สามพันเปอร์เซ็นต์อันนี้ damage รวมน้ำแข็งแต้ฟาดเป็นหลักนะครับ หลักๆ คือโจมตีเดี่ยว โจมตีหมู่ และฟื้นฟูเลือดตัวเอง ulti คือแรงมาก คนอื่น สี่พันแปดร้อย สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องบาวิซี่นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Ash Echo นั่นเองนะครับ Ash Echo เกมแนว เอส อาร์ พี จี หรือ Strategy อาร์ พี จี ครับ เกมฟอร์มยักษ์แห่งปีจากค่าย TReeRoots Entertainment Group ค่ายเกมของคนรุ่นใหม่ เล่นได้แบบ cross platform ทั้งบนมือถือและ PC ครับ แถมรองรับระบบภาษาไทยด้วย เกมนี้กราฟิกสวยมาก ๆ ครับ งานภาพสไตล์ญี่ปุ่น คือสวยตั้งแต่ฉากเปิดเกมครับ ยัน cutscene ยันดีไซน์ตัวละครรวมถึง skill ด้วยต้องลองสัมผัสด้วยตัวเองครับ ไม่ได้พูดเวอร์นะ แต่แบบต้องลองอุทานนะว่าแบบ อืมขนาดนี้เลยเหรอวะ เกมนี้ผู้เล่นจะได้รับบทบาทเป็น director ครับ แห่งองค์กร เอส อี อี ดี ครับ ที่ต้องรับมือกับเหตุการณ์การปรากฏตัวของประตูมิติที่เรียกว่า Sky Rift ที่มี X Crystal ครับ ปรากฏออกมาจากประตูมิติด้วย โดยเหตุการณ์ในครั้งนี้ครับทำให้โลกของเราครับ เกิดโรคระบาดครับ ที่ทำให้ผู้คนบางกลุ่มติดเชื้อ แต่ไม่ใช่เชื้อซอมบี้นะแบบแห่แถมโอกาสหายก็น้อยมากๆครับ แต่คนที่หายครับก็จะได้เป็น Echomancer ครับ ที่มีพลังพิเศษและความสามารถที่โดดเด่นและแตกต่างกัน ภารกิจของเราครับ ต้องออกตามหาครับ คนที่มีพลังเหล่านั้นครับ เพื่อที่จะมาช่วยกันยับยั้งเหตุการณ์เลวร้าย ที่กำลังจะเกิดขึ้นในระดับพหุจักรวาลโอ้โหแค่เนื้อเรื่องก็เวอร์แล้วปะ ซึ่งผมได้ทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้แล้ว เตรียมแท็กทีมความมันสนั่นมัลติเวิร์สกันได้เลย ถ้าใครไม่รู้จักเกมนี้นะครับ เกมนี้มันจะเป็นแนวเกม เอส อาร์ พี จี นะ เราแค่ต้องเลือกฮีโร่นะครับหรือ Echomancer เนี่ยเข้ามาอยู่ในทีม แล้วก็ผ่านด่านไปเรื่อยๆแค่นั้นเอง แต่ละตัวละครจะมีความสามารถและตำแหน่งที่แตกต่างกันนะครับ สามารถกดเล่นมือหรือกด auto ก็ได้ วันนี้นะครับผมจะมาบอกเล่า เก้าสิบ นะครับว่าตัวไหนเนี่ยควรจะต้องมีนะหลังจากไปศึกษา tier list ในต่างๆ ที่เขาแชร์นะครับ รวมถึงเราลองทดลองเองด้วยนะครับ ตัว top ที่ควรมีเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ครับ ปิ้ง นี่ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วบางตัวเนี่ยก็เป็น สี่ ดาวหรือ ห้า ดาวเองนะคุณผู้ชม ซึ่งค่อนข้างเก่งแล้วคือทำให้เราไปด่านได้ไกลๆเลย ตัวพวกนี้แหละควรจะมีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายเติมหรือสายฟรีนะครับ หรือเติม สามสิบเก้า บาทก็เก่งแล้วคุณผู้ชม เราไปดูความสามารถแต่ละตัวกันเลยดีกว่าครับ ตัวแรกแม่นางรอเร็วรอใจนะคุณผู้ชม ชีเป็นเออเป็น damage แล้วก็ป้องกันด้วยนะครับ นี่ อันนี้คือ skill นะครับ ก็จะเป็นเปลี่ยนท่าต่างๆ เพลงต่างๆนะครับ สร้าง damage ให้กับศัตรูโดยรอบและโจมตีระยะไกลนะ เออ อันนี้คือข้อดีของนางเนี่ยคือตีไกลแล้วก็ค่อนข้างรุนแรงนะครับ ultimate เนี่ยเพิ่มบรรเลงเพลงบรรเลงต่อเนื่องนะครับทำ damage ธาตุพิษนะ ตามค่าความชำนาญถึง สามพันเปอร์เซ็นต์ เยอะอะไรขนาดนั้นนะเป็น damage ที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับ แล้วก็ buff ให้กับเพื่อนๆ สภาวะความฝันของนางอ่ะ มันจะชาชาว่ะ แชร์ damage หมู่นะ ไปให้กับฝั่งตรงข้ามทั้งสนามประเด็นคืออี damage อันสุดท้ายเนี่ย ที่มันแชร์ไปนะเป็น true damage เออโหดมากๆนะ ส่วนตัวต่อไปขอแนะนำไซรอนนะครับ เป็น burst damage นะครับ คือทีเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนร่างได้ด้วยนะ skill ส่วนมากจะเป็นเพิ่มพลังโจมตีอัตราคีให้กับผู้ใช้นะครับ ประเด็นคือฟื้นฟูค่าพลังชีวิตตัวเองได้ด้วย สลับร่างเห็นนะไอ้เจ้าหมาป่ากึ่งหมาป่านี่แหละนี่ก็คือเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่งมากนะครับ รุกก็ได้รับก็ได้เอ๊ะแปลกๆ <laughs> ระหว่างที่มันเปลี่ยนร่างเนี่ยจะโจมตีค่อนข้างรุนแรงติดคีใด ๆ อะไรอย่างนี้ด้วยนะนี่เป็นตัวละครที่เล่นง่ายนะครับ ใครที่ชอบหนุ่มหล่อนะครับสาย furry นะห้ามพลาดเลยนะตัวละคร tier นี้ ต่อไปหนุ่มหล่ออีกคนนึงนะครับ คุณรุกนะครับเขาจะทำ damage แล้วก็เป็นสาย damage แล้วก็ barrier นะครับเขาเป็นหนุ่มส่งของส่งพัสดุนะการโจมตีของเขาเนี่ยใช้พัสดุนะครับ หลักๆเนี่ยก็โจมตีแล้วก็สร้าง barrier ไปด้วยรวมถึง buff พลังโจมตีให้กับฝ่ายเราด้วยนะครับแล้วก็ให้พัสดุส่งด่วนเนี่ยช่วยโจมตีคนอะไรหล่อเท่ได้ขนาดนี้เอ่อ ulti เนี่ยสร้าง damage กายภาพ สามพันเปอร์เซ็นต์อีกแล้วนะครับใส่เป้าหมายรัศมีตรง แล้วก็เพิ่ม buff พลังโจมตีให้กับฝ่ายเราด้วยอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ส่งพัสดุนะครับไปช่วยโจมตีอะไรต่างๆ ตัวต่อไปตัวนี้ ห้า ดาวเฟรด้านี่ถ้าใครสุ่มไม่ได้นะครับ แนะนำเลยแพ็คสามสิบเก้า บาทคุณผู้ชมคุ้มมากเป็น heal support นะครับน้องน่ารักด้วย หลักๆจะเป็น support เพื่อนล้วนๆนะครับ ก็คือ heal เพื่อนรวมถึงเพิ่มพลังโจมตี buff อะไรต่างๆให้กับเพื่อนนะครับ นี่ ulti นะครับก็จะเป็น heal อีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็ฟื้นฟูทรัพยากรเพิ่มนะครับใครมีเฟด้าจะรู้เลยว่าการผ่านด่านเนี่ยง่ายขึ้นมากต่อไปเฉียนโล่นะครับ เป็นตัวละครแค่ สี่ ดาวเท่านั้นที่ติด top นะครับผมเป็นเอ่อ heal barrier นะครับ คือ skill พี่แกคือ heal ให้เพื่อน heal หมู่ รวมถึงสร้าง barrier ด้วย โล่น้ำคุ้มกันนี่เห็นปะสกัด missile เพิ่มค่าป้องกันเสริมพลัง heal และสร้าง damage โดยรอบ และท่าชีอลังการมากแล้วเอาเปิดกระเป๋าปุ้งแล้วก็เป็น barrier อย่างเงี้ยส่วน ulti เนี่ยทำให้ Ecchomancer ฝ่ายตัวเองฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับ แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันเสริมค่าป้องกันพื้นฐานเสริมอาชัวอาชัวแล้วนะครับ เป็น heal support ครับสำหรับใครที่เปิดได้ตัวนี้นะครับ ก็คือเรียกได้ว่าเป็น heal top tier นะครับผมนางจะมีต้นไม้พืชพันธุ์นะครับ heal ให้กับ Ecchomancer นะครับ ปล่อยภาพลวงตา ความครบเครื่องของตัวนี้นะครับ ก็คือ heal ด้วยแล้วก็เสริมพลังโจมตีด้วยหมายถึงว่าช่วยโจมตีอ่ะเออ ulti นะครับจะเป็นการสร้าง damage ธาตุลม สองพันเปอร์เซ็นต์เนาะใส่ศัตรูทั้งสนามทั้งสนามนะ หลังจากนั้นเสริมสถานะให้กับ Ecchomancer ฝ่ายตัวเองฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับ และเพิ่มต้านทานธาตุด้วย ต่อไปเป็นเจเบโกเนียนะครับสำหรับใครที่ตัวละคร damage ยังไม่ครบนะ ตัวนี้ติด top tier เหมือนกัน เจ๊แกเนี่ยใช้แส้ฟาดเป็นหลักนะครับ หลักๆ คือโจมตีเดี่ยวโจมตีหมู่ และฟื้นฟูเลือดตัวเอง ulti คือแรงมาก คนอื่นตัว หก ดาวยังแค่ สามพันเปอร์เซ็นต์อันนี้ damage รวมน้ำแข็ง สี่ สี่พันแปดร้อย พระเจ้า และยังสถาน้ำแข็งเนี่ยทำให้ speed การเคลื่อนที่ลดลงด้วย อีกครั้งยัง buff เอโคเมนเซอร์ท่าน้ำแข็งของเราให้โจมตีแรงขึ้นอีกด้วย ตัว ห้า ดาวที่แนะนำนะครับ วาคาสะนะครับผมขับไล่เกตธาตุเป็นนักเวทที่แบบ ซี ซี ปั่นป่วนมากเออชีแกเนี่ยจะมีความแบบใช้คาถาลมแบบปล่อยไปเลยปุ้ง แล้วก็ปล่อยสายฟ้าได้ด้วย เป็นรัศมีแบบสุ่มนะครับ แล้วก็สร้างพื้นที่น้ำขณะปล่อยสายฟ้าฟาด ulti นะจะเป็นการสร้างสภาวะอากาศปั่นป่วนนะครับ จะเสริมพลังธาตุน้ำเพิ่มพื้นที่ธาตุน้ำใดๆ แล้วก็สายฟ้าโจมตีแบบสุ่มก็จะแรงขึ้น อ่ะเดี๋ยวเราลองไปเปิดกาชากันดีกว่าครับ เฮ้ยเจมส์รอแล้วเหรอ มึงมึงจะแค่สิบใบ ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแล้ว ใช่ไหมมา
くな
มึงกูใช้แค่สิบใบกูได้เลย
約束通り。
<laughs> แล้วสำหรับใครที่เออเปิดกาชาได้เกลือนั่นเองนะครับผม นี่เรามีทางเลือกแนะนำกดไปที่ร้านค้านะไปที่แพ็กเกจแล้วก็โปรโมชั่นนะครับ แนะนำอันแรกเลยนะครับผมข้อตกลงพิเศษเฟด้าอันเนี้ยสามสิบเก้าบาท ได้เฟด้ามาแล้วก็คือตัวละคร top tier เลยนะครับผมและโชคสองชั้นคุณผู้ชม สมมุติว่าถ้าเราเติมเงินใดๆครั้งแรกเนี่ยเราจะได้เบโกเนียที่เป็น top tier ที่ผมแนะนำอีกเท่ากับเราได้ top tier สองตัวแล้วนะเพียงแค่สามสิบเก้าบาทเท่านั้นเอง เออคุ้มปะคุ้มสุดๆ ส่วนถ้าใครคิดว่าเออไม่เพียงพอสามสิบเก้าบาทนี่มีสองอัน ก็คือพิเศษคูปองห้วงเวลาหกดาวนะครับผมโดย นี่เห็นปะเราใช้คู่กับอันนี้กล่องคริสตัลสุดคุ้ม มันจะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบพอดี สามร้อยเก้าสิบ บาท ก็จะได้ตั๋วมาแล้วคุณผู้ชม และสำหรับใครที่เงินเหลืออีกนะครับ เติมคริสตัลครั้งแรกแพ็คไหนก็ได้ ครั้งแรกนะ ต่อแพ็คคูณสองไปเลยจ้ะ นี่คุ้มมากๆ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนทุกคนโดยเฉพาะคนที่อยากเล่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มเล่นตัวไหนหรือควรมีตัวไหนดีนะครับ ถ้ามีคำถามอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย ถ้าชื่นชอบกันกดไลค์กดติดตาม แล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ถ้าใครยังไม่เคยเล่นนะครับ แต่พอเห็นคลิปนี้แล้วเห็นตัวละครแล้วอยากลองโหลดมาเล่นนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ วันนี้ผมขอตัวไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ
風よ、集まれ。
俺に続け。